Long khoai, ok ban buminiano, tokoma kain. Antoni kaplan kundu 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 ทุกคนก็กล่าวทักทายสบายดีพี่นอกปองไฟเมื่อทุกคนเนาะมาพบการเชยนเทร์ทีสองบ้านนอกเล่าไตา่เมื่อนี้เขาจะพาทุกคนไปใส่ม่องทุกคนบูฮัวจะมานหรือโบมานเนาะใส่ม่องห่วยทุกคนท,ที่ที่ท่าบ้านพักข้าวลรทุกคนจะลงไปบ้านพักแล้วก็ไปหาเหลาะใส่ม่องตามห่วยทุกคนบูฮัวจะมานโบานนมานนะมานโบมานก็ไปลุ่นกันมืออืน่นเสาร์หมดแหละทุกคนตอนนี้เขาก็กำลังลงไปกับหนอง,นองเนาะ สบายดีกล่องแนอไปซ้ายมไปนี่ใส่มองใส่ม,มองทาได้าทาทางแดงาทาพังแดงบอ<ด>นี่เนาะบรรยากาศทุกคนนี่ไปไปไปนี่ทุกคนไปไปมีม้าหน่อยทุกคนคือเก่าตอนนี้เขาก็ลงมอทหวยเลยทุกคนนี่บรรยากาศตอนแรกทุกคน บรรยากาศตอนแรกที่บ้านปลาของเขาเน,ะนาะบอนั่ยก็จะเป็นบ้านของเขานี่เดี๋ยวเขาจะใส่มองตาแมน้นำนี่แหละทุกคนบู่าจะมันหรือบ่อจะบางอันกับมองเขาบางบางอันกับเงาเนาเนะทุกคนเนาะบู่าจะมีบอนใส่หรือบ่อนี่ทุกคนน้ำห่วยแห้งหลายนี่ก็คือมองของเขาจะมาใส่มาเนี่เนาะมองตาหน่อยทุกคนมองสีทุกคน มอสี่นะี่เนาะมองของเขาทียจะใส่มาหนิโอเคทุกคนตอนนี้เขาจะใส่อยู่ดีด้านหนึ่งเนาะนี่ใส่มองอยู่นหนาเป็นจุดเลรอทุกคนใส่อยู่ดีเนาะใส่แล้กวก็จะกลับบ้านทุกคนตอนนี้ น้ำตอนนี้กำลังขึ้นทุกคนน้ำกำลังมาเนาะทุกคนเนาะน้ำเริ่มคุ้นเริ่มคุ้นทุกคนสังเกตว่าน้ำเริ่มคุ้นแห้งแล้วตอนนี้เขาบอกเขาว่าจะขามไปใส่ข่างฝนเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าย่านฝนตกมือแรงน้ำมาแเลยเมื่อเอิญเขาจะขามไปย่ามบ่ไดลเนาะเขาจะใส่อยู่ข่างนี่มดเลยใส่ใส่ทางแคบเนาะบวกกับใส่ทางกลางฝนน้ำแห้งหลายโอเคทุกคนดาวจะใส่เขาจะใส่อยู่บานเาทุกคนอยู่หน้าบานเขาเนาะอวยไปทางบานเท่านั้นคอยอวยไปทางบานเนั้น โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็ใส่หมอ้อกันตีเรียบร้อยเนาะแต่อาบน้ำน้อยนึงแหละเกลี่ยมจะกลับแหละทุกคนมาปอกกันมเออื่นเสาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วจะปลาเด็กๆกลับปลาเด็กๆเ,เขากลับนี่เนาะปอกกันมเออื่นเสาว,ว่าจะมันประมาณเออื่นเนาะทุกคนเนาะติดตามกันทุกคนมเอนนนอ,นอื่นเสาเนาะ ทุกคนก็สบายดีตอนเสาเนาะทุกคนเนาะตอนตอนเสาเสาทุกคนตอนนี้เขาก็จะไปยามม่องทุกคนม่องทีไซว่านี่เนาะบู่้ว่าจะมานหรือบ่ะมาณกะขอให้ทุกคนหับส้มและติดตามไปนํากันเนาะตอนนี้เขาก็ล่างยางออกแต่บ้านเนาะทุกคนเนาะยางออกแต่บ้านแ้วก็เขาไล่งูอ่ปนําทุกคนดิน อะไรงวังวงัวออกไปเหลี่ยงน้ำเนาะไรงัว,นะงวออกไปผูกแล้วเขาก็จะยามม่องทุกคนนี่แล้วก็หน่องม้าเขาตื่นแต่เสาคือกันเนาะตะเวนพว่วมจะขืนเนาะทุกคนเนาะ ตบบ่เสามากคนเดียวเลอทุกคนเด้อเพราะว่าเด็กๆบุท่านตื่นหรอกเนาะทุกคนเนาะเด i̇şte. ็กๆบุท่านตื่นเพราะว่าตื่นเสาเขาบุคอยเขาบุท่านตื่นเนาะเขาจะตื่นไวเพื่อไล่งอออกแล้วก็ยังจะย่ามองอีกเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่ในป่าเลยทุกคนนี่มีแต่ป่าหมดเลยทุกคนลูกมันสองตัวเขาจะปล่อยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะทุกคนเนาะอยู่ในป่ามันจะบ่มีสวนของเขาเจ้าเนาะเนาะเขาจะลูกให้ไม่กินหญ้าตามแคมหวย แล้วเขาก็จะลงพยายามมองลูกมันแล่นขึ้นไปทางเทิงเผื่อเขาึ้นไปทางเทิงนะเนาะม้วนานี้นำมากคุณแห้งเนาะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นำไซสแล้วทุกคนว่านี่เขาจนบุกาาไ่มองเนะาะยกเลิอกอย่าน้ำถ่วมนี่ทุกคนที่แตงกินของเงานี่ก็จะเป็นเครื่องไฟฟ้าวาสัน เป็นบอเด็กอาบทุกคนโอ้โหมองเขาดูวะน,นี่เนาะมุว่านี่นามร้ายเขาใส่อยู่นี่ทุกคนนี่หม้อเขาเหาดางหนึ่งเนาะมูว่าเนี่ยเขาใส่อยู่นี่นามร้ายขนาดทุกคนโบเห็นตึกป,ป้าเลยทุกคน มองห่อหินติ้งยากหยักจากหน่อยนะทุกคนเด้อป้ากับ่ใหญ่ทุกคนป้าใส่หน่เราป้าเนาะป้าที่ถือขว้าคำก็จะถือกระปูกินทุกคนปูหินเนาะปูตามหวยแหละป้าตัวไดที่ถือไว้ก็จะถือกระปูกินนี่เนาะบางโต้ก็บพกท่านใต้ทุกคนบางโต้ที่ถือไก่ชีจะแจงเนาะก็ยังยังเป็นอยู่ทุกคนนี่ ปลาซับนี ute> ute er> ่แหละทุกคนนี่ทุกคนปลาปลาใส่ซับนี่เนาะมองเฮากับบอมเนมองเงี้วเด้อทุกคนเป็นมองกาะมองสันเนาะเดี๋ยวทุกคนถืออยู่ทางไหลเนาะมาผู้เดียวบูมี่บูมีคนถือกล่องเด้อมวันนี้นี่ทุกคนปลาใส่ซับนี่แหละทุกคนแต่ว่าปลานี่จะแพงเด้อทุกคนเด้อปลาตัวนี้เด้อนี่เนาะตัวไหนถือไม่ก็จะถือ แท่งนี้คนหมานอยู่เนาะนี่แหละชีวิตของคนบ้านหนอกทุกคนตะเวนพ่มขึ้นทุกคนหาเสากินค้าทุกคนนี่ทุกคนมองตัวนี้เป็นมองหน่อยเนะาะดังจดถ่ายของเข้าทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวเฮาจะไปปลดป่าทีแคมของเข้าผู้เล่อยู่เทิงผู้เล่นเนาะเขาป้าหนองไม้อยู่อยู่ผู้เดียวทุกคนตอนนี้บูว่าจะก่ายอยู่หรือว่ายยาแตะลักเมื่อป้าเลยเนาะป้าหนองม้กับกระเป๋าเขาอยู่เนาะ ให้น้องมา้าพ่นเผาโอเคทุกคนกด <Good. S 1> ม้ายังอยู่อยู่บอมาหน่อยให้ยังอยู่อยู่บ่โอ้ยังนั่งถ่ายอยู่นี่บพื่ละนั่งถ่ายเพ่อละนะหนาวบ่เมือ่อจีป้าให้กินเนาะโอ้ยจนเด้เนาะมาหวยน้ำบรรยากาศยามเสับทุกคน

มาปิเงเด้อนี่ทุกคนโอเคปลาที่ได้มาอนี้เนาะนี่นี่โอเคทุกคนคลิปของเราก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะมองเข้าไปคกับปลาก็จะได้เดินทางกลับบ้านแล้วก็นี่นี่สบายดีเลยที่ đây nhá bò bò tôi nháy nhảy này tôi nhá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 y tôi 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 con tôi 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 tôi